ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออกพี่น้อง 018459ครับเลขล่างก็ออก84เนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ผู้โศกผู้หมานมาเนาะพี่น้อง กับปู่ศรีสะเกษนะครับ เนี่ยพี่น้อง วันจันทร์เมื่อคืนนี้นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด2กับ8ครับปูเน้นที่2นะครับเนาะแต่ว่ามา8แต่ว่าจับคู่กันเน้นเบิดคู่ตัวพี่น้อง ครับ87 84นะพี่น้องเนาะ27 24 84เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องปูทรงมาให้แล้วแต่เมื่อคืนนี้ ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับก็สิเป็นวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 26 นะครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4เน้นที่3นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง3 4 5ครับ3 4 5 0 1 2ครับเบิ่งผู้จับคู่ได้พี่น้อง03 04 05 02นะครับ45 53 49 40นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเนอะปูเน้นให้ที่0 0 3 0 5 45 53นะครับ กันพี่น้อง 41 31นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้ตั้งเมื่อคืนนี่พี่น้องเรียกออกแล้วก็ส่งมาเลย นะครับ26 มีนาคม 68 ลาวพัฒนาวิ่ง 3 กับ 4 เน้นที่ 3 ครับชุดวิ่ง 3 4 5 0 1 2 03 04 05 02 45 53 49 40 กัน 41 31 พี่น้องกลับตัวด้วยท่านปู่ว่า ปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับเน้น 03 5 05 45 53 นะพี่น้องเนอะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้เขาปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม